ด่ำซาบซึ้งปิติปราโมทย์รื่นเริงบันเทิงใจในเรื่องการถวายพระไตรปิฎก
อันนี้ไม่จริงนะคะ บางคนน่ะ อย่างอย่างท่านโทษทีพูดอะไรเนี่ยมันเข้าจิตใจ บางคนพูดแล้วอยากนอนหลับ
อ่าลองตอบสิว่า ถวายพระไตรปิฎกจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง
จริงๆอันนี้เรื่องจริง ถ้าหากว่าฟังคนที่เขาพูดไม่เข้าหู
อ่า อ่าโยมสมส่วน
อันนี้จริงๆ ถึงอยากจะมาฟังท่าน อันนี้ อันนี้คือเข้าจิตเข้าใจ อยากจะมาฟังนี่มาอยากจะมาฟังเฉย
เพราะฉะนั้นไปหัดศึกษามาใหม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วิธีการเล่าต้องพูดอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบถ้าอาตมาพูดแล้วไม่อยากถวายเนี่ยให้มันรู้ไปอาตมาจะปิดวัดเลยนะ
ฟังฟังเจ้าภาพก่อนไหมครับว่าคิดยังไงถึงอยากถวาย
ๆไม่ใช่ค่ะ อยากจะฟัง อยากจะ อยากจะฟัง แต่บางคนพูดแล้วนั่งหลับ
นอกเหนือจากอาตมาแล้วยากมากที่สุดที่มีคนพูดเรื่องนี้แล้วคนจะเกิดความรู้สึกซาบซึ้งดื่มด่ำเพราะคนจะพูดเรื่องได้ต้องเข้าถึงจากประสบการณ์ตรงซะก่อน สิ่งหนึ่งที่จะควรจะฟังก็คือว่า ผู้รู้หรือว่าพระราชาทานท่านกล่าวไว้ว่าทำโลกนี้ให้ราบเป็นหน้ากลอง
ฟังแล้วมันเข้าหูเข้าใจ
ให้พระริยเจ้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้านั่งเต็มโลกใบนี้ และถวายอาหารบิณฑบาตอาจจะมีไตรจีวรอะไรก็แล้วแต่ ถวายกับพระพุทธเจ้าเป็นต้นเหล่านั้น ถวายกับพระริยเจ้าเหล่านั้น อานิสงส์มากมายมหาศาลก็จะเกิดขึ้นก็จริง แต่ว่าต่อให้มีอานิสงส์มากมายขนาดไหนก็สงก็เป็นไปได้แค่เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์กับสวรรค์ ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่ถ้าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมกล่าวอนุโมทเขาเรียกว่าอนุโมทอนุโมทนากถา แค่สี่แถวก็คือสี่บาทสองแถว สามารถทำให้คนบรรลุโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์หรือบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานเรามาเปรียบเทียบนะเรามาเปรียบเทียบว่า ระหว่างอานิสงส์ที่ให้อามิสทานหรือว่าวัตถุทานแก่พระริยเจ้าเหล่านั้น กับสิ่งที่พระเจ้าแสดงธรรมแค่
สี่แถว
หนึ่งบาทพระคาถาอานิสงส์มันแตกต่างกันลึกลับเดี๋ยวจะเทียบเคียงให้ฟัง ถ้าถามว่า หมาขี้เลื้อนเคยเห็นหมาขี้เลื้อนไหม
เคยครับ
ถามว่าหมาขี้เลื้อน กับการเป็นอยู่ซอมซอมอซ่อของพวกขอทานอันไหนดีกว่ากัน
อ่าพวกขอทานดีกว่า
ระหว่างการเป็นอยู่ของคนขอทานกับระดับ
พวกขอทานก็มีสมองอยู่
ชาวบ้าน อันไหนดีกว่ากัน
อันนี้ก็มีสมองแต่ว่าหมามันไม่รู้
ชาวบ้านดีกว่า
การเป็นอยู่ของชาวบ้านกับระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีอันไหนดีกว่ากัน
มหาเศรษฐี
อืม
มหาเศรษฐีกับพวกอภิพราชามหากษัตริย์อันไหนจะดีกว่ากัน
โนเศรษฐีดีกว่า
อภิ มหากษัตริย์
เขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบ
โนเศรษฐีดีกว่า
สมบัติของมนุษย์เนี่ย ที่เศรษฐีระดับมหาเศรษฐีกับระดับของพระเจ้าจักรพรรดิ
อืม
ไอ้พวกนี้ก็สู้สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้
อืมไม่ถูก
เอาสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งเป็นสมบัติของมนุษย์สูงสุดประเสริฐสุด ไปเทียบกับสมบัติของเทวดา ถ้าถามว่า
อืม
เขาบอกว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเท่ากับม้าขี้เรื้อนเท่ากับสมบัติของพวก
ยาจก
เราคนกระจอกกระจอกเมื่อเปรียบเทียบกับเทวดา ไม่ต้องพูดถึงเทวดาชั้นสูงนะ
อืมอันนี้เราก็ไม่รู้จักอย่างเกิด
เนี่ยเพื่อจะยืนยันว่า สมบัติของมนุษย์เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับเทวดาเนี่ยต่ำมากน้อยมาก อยากถามว่า พระเจ้าบอกว่าการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ย ยิ่งใหญ่สูงสุดประเสริฐสุด กว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หมายถึงว่าเงินร้อยล้านพันล้านมากมายมหาศาลทั่วทั่วโลกทั่วจักรวาลนี้ ยังสู้กับการบรรลุมรรคผลนิพพานคือพระโสดาบันไม่ได้ การเกิดขึ้นในสวงสวรรค์เช่นเป็นท้าวสักกะเป็นพระอินทร์สู้กับการบรรลุพระโสดาบันไม่ได้ นั่นก็หมายถึงว่า เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยการบรรลุพระโสดาบันยิ่งใหญ่กว่าเหนือกว่าสูงกว่า เรามาเปรียบเทียบนะเมื่อกี้นี้คำสอนของพระเจ้าบอกว่าการที่พระเจ้าแสดงธรรม หนึ่งบาทหนึ่งพระคาถาเนี่ย มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานเหล่านั้นเหตุผลเพราะว่าการถวายทานไม่ว่าจะถวายทานในรูปแบบก็แล้วแต่ที่เราทำได้เพราะว่าเราได้ฟังธรรมมาก่อนชั้นใด เพราะการให้ธรรมทานหรือการให้ธรรมะต้องยิ่งใหญ่กว่าสูงกว่า ล้ำเลิศประเสริฐกว่า ทางที่การให้ทานนั้นก็มากมายมหาศาลแล้วนะแต่ธรรมทานนี่ยิ่งใหญ่กว่าสูงกว่าเพราะฉะนั้นอยากถามว่า เมื่อการให้ธรรมะยิ่งใหญ่กว่าการให้ทั้งหลายทั้งปวงการให้ธรรมะประเภทแบบไหนถึงจะยิ่งใหญ่ ท่านก็กล่าวไว้ว่าหนึ่งการแสดงธรรมการบอกธรรมการเป็นเจ้าภาพ คือทุกอย่างที่เอื้อต่อการได้ยินได้ฟังธรรม ขบวนการทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าการให้ธรรมทาน การให้ธรรมทานนี้ยิ่งใหญ่สูงสุดประเสริฐสุดกว่าการให้วัตถุทานหรืออมิสทาน ถามว่า คำว่าให้ธรรมทานนี้ให้อะไร อ่าเราก็ตอบว่า ให้คำสอนของพระเจ้าถ้าถามว่าคำสอนของพระเจ้า
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนตอนนี้
พระไตรปิฎก
อยู่ในพระไตรปิฎก
เราก็บอกว่าถูกบันทึกไว้ที่เป็นรูปธรรมในรูปแบบของคัมภีร์พระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ถ้าการถวายพระไตรปิฎก
ต้องให้
น่าจะได้สงแบบไหน เห็นไหมถ้าพระไตรปิฎกถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา มีกฎอยู่ว่าให้แบบไหนก็จะได้ผลแบบนั้น หมายถึงว่าผลที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เคยทำไว้เพราะฉะนั้นให้แบบไหนก็จะได้ผลแบบนั้นพระไตรปิฎกเป็นอะไร
เป็นคำสอน
เพราะฉะนั้นวิธีการเช็คก็คือว่า มันก็ขึ้นอยู่ว่าให้กับใคร หมายว่าถ้าเข้าข่ายว่าให้ไปแล้วสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมโดยภาพรวมให้คนนั้นได้ประโยชน์สูงสุดจากธรรมะคำสอนพระเจ้าถือว่าเข้าข่ายให้ธรรมทาน เมื่อให้ธรรมทานธรรมทานก็จะส่งผล ธรรมทานนี่ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกอย่างอ่ะเรามาเปรียบเทียบนะมันก็จะเข้าข่ายว่า ถ้าถามว่าเมื่อให้ธรรมทานเป็นหลัก ไม่ว่าจะเกิดในภพชาติไหนก็ตาม บุญที่ล้ำเลิศก็คืออายุวรรณะสุขยศปฏิภาณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พูดภาษาชาวบ้านว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาจะเกิดมาเพื่อความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมการเป็นกษัตริย์การเป็นพระราชามหากษัตริย์การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถือว่าธรรมดา ที่จริงสูงสุดกว่าความเป็นกษัตริย์พระราชาพระเจ้าจักรพรรดิก็คือการบรรลุเป็นพระโสดาบัน สะพานบุญตัวนี้ มันก็จะผลักดันไปสู่การ ให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์เกี่ยวข้องกับพระอริยเจ้าทั้งหลายทุกทุกรูปแบบ แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งว่า วิธีการให้ธรรมทานเนี่ยเราต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่น ในคำสอนของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง วิธีการก็คือว่า พระเจ้าตรัสว่า ตั้งแต่ ราราตรีแรกที่พระองค์ตรัสรู้จนถึงวันสุดท้ายที่พระเจ้าปรินิพพาน ในระหว่างนี้คำสอนของพระเจ้า ทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ทุกอักษรทุกอักขระทุกพยัญชนะทุกประโยคทุกพยางค์ เป็นหนึ่งไม่มีสอง เป็นจริงแท้แน่นอนไม่มีการผิดเพี้ยน ไม่ต้องตัดออกไม่ต้องเพิ่มเติมเข้าถึงพร้อมแล้วด้วยเนื้อหาและภาษา พระไตรปิฎกของฉบับเถรวาทถือว่าเป็นฉบับที่เก่าแก่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุด กว่าพระไตรปิฎกฉบับอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฉบับของพวกมหายาน เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกเนี่ย ถือว่าเป็นบรรจุคำสอนพระเจ้าที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุด การที่ได้อ่านพระไตรปิฎกเหมือนกับได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกับฟังธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า